คืออาหารใจที่ฉันคนเดียวต้องการ
ไม่ว่าใครก็แย่งปานไปจากฉันไม่ได้ ตราบใดที่ฉันมีนี่
นี่คือสาลิกาลิ้นทองวัตถุมงคลที่ฉันบูชาให้แก ท่องคาถาที่ฉันทำให้ แตะสาลิกาที่ลิ้นต่อไปแกจะพูดจะจาอะไรทุกคนก็จะเชื่อแกหมดอยากได้อะไรแกก็จะได้เพราะจะมีแต่คนรักคนหลงแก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 
พุทธาคเยมา มะลิยาสุสังคเยมิ คนรักคนหลง คนรักคนหลง
มานี่
คนรักคนหลง นันทลักษ์กับปานต้องเป็นของฉัน
มายุ่งอะไรกับฉันอีก
ผมต้องยุ่ง เพราะผมมั่นใจว่าคุณคือตัวการของเรื่องทุกเรื่อง
อะไรเรา
ผู้หญิงคนหนึ่งกินยาฆ่าตัวตาย ก็เพราะพ่อเธอไปมีเมียน้อย จนแม่ของเธอต้องตรอมใจตายไปด้วย คุณคุ้นเรื่องนี้ไหม ผมไม่รู้นะว่านันทรักษ์เกี่ยวอะไรกับคุณ แต่ผมไม่เข้าใจว่าคุณทำลายนันทรักษ์ทำไม
ฉันไม่เคยคิดร้ายกับนันทรักษ์
แล้วคุณคิดทำลายใคร จินนี่นะ
ฉันไม่เคยคิดร้ายกับจินนี่
งั้นก็หมายความว่า คุณเกตแก้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเล่า
ต้องเกี่ยว เพราะสิ่งที่คุณทำ มันส่งผลต่อนันทรักษ์ แล้วก็จินนี่ด้วย
ทำไม คุณชอบจินนี่มากหรือไง ถึงได้เป็นห่วงเป็นใยเขาขนาดนั้นน่ะ
ก็มากกว่าคุณเนี่ย จะไปไหน ผมยังพูดไม่จบเลย
ปิ่นครับ ขอความกรุณาคุยกับผมเถอะนะครับ
แต่ฉันจะไปดูพนักงานของฉันค่ะ
คุณปิ่นครับ ผมเชื่อว่าพวกนี้เขาเคลียร์กันได้ มีแต่ผมกับคุณเท่านั้นแหละครับ ที่มีเรื่องต้องพูดกัน ปิ่นครับ ผมรู้นะครับ ถึงผมพูดอะไรไปตอนนี้ ยังไงคุณปิ่นก็ไม่เชื่อผมหรอก แต่ผมแค่อยาก ผมแค่อยากขอโอกาส เพื่อพิสูจน์ตัวเองสักครั้ง คุณปิ่นครับ ผมรู้ดีนะครับว่ามันเป็นเรื่องซ้ำซากอะ แต่ แต่ผมแค่อยากขอโอกาส
ฉันให้โอกาส ไม่ใช่ให้โอกาสแค่คุณ แต่ฉันให้โอกาสตัวฉันเองด้วย เพราะว่าฉันอยากจะมั่นใจว่าฉันไม่ได้ถูกหลอก เพราะถ้ามีวันนั้น ฉันคงจะเสียใจมากที่ฉันไว้ใจผิดคน
พูดแบบนี้ ก็แปลว่าคุณปิ่นให้โอกาสผมอยู่ดีนะ
มาแล้ว
ไข่เจียวไข่เจียวอะไรอ่ะ
จอนนี่ ช่วยดูหน่อยสิวะ ว่าไอ้ ปูผัดผงกะหรี่เนี่ยมันจานละห้าร้อยจริงๆเหรอ
อันนี้ครับพี่โจนี่ เนี่ยฮะ
ห้าร้อยอีหลีเจ้
แล้วไข่เจียวปูเนี่ยพี่โจนี่
ไข่เจียวปูสามร้อย
ฮะ
อือ
อะไร เป็นอะไร
นี่มันยาหรือว่าน้ำอะไรครับ
เฮ้ย มันเป็นต้มยำทะเล นี่ไง ต้มยำทะเลโอ้ ไม่ใช่ต้มยำทะเลธรรมดาซะด้วย ปูปลากุ้งหมึกมัน <laughs> หายไปหมดแล้ว
ห้าร้อยโอ้โห ไอ้เหี้ย
กรัมอุ้ยแต่ละอย่างอะแพงแทบกระเดือกไม่ลงเลยอะ
จริง มันไม่แพงธรรมดา แพงแล้วกระเดือกไม่ลงด้วย
ลิตาบอกแล้ว น่าจะไปหาอะไรทานแถวๆที่พักไม่ก็โรงแรม ไม่น่ามาทานอะไรแบบนี้เลย
เรามาทะเลอ่ะเราก็ต้องมากินบรรยากาศของทะเลสิคะคุณลิตา
แต่มันทานไม่ได้เลยนะคะคุณปิ่นที่สำคัญเนี่ยแพงด้วยอ่ะ
เอาเถอะครับ อย่างน้อยๆก็ถือซะว่า มาเรียนรู้ว่าคนอื่นเขาขายของกันยังไง จะได้เป็นการปรับกลยุทธ์ของร้านเราด้วย
แต่เกดว่ามันไม่คุ้มเลยนะคะปาน
ใช่ค่ะ สกปรกแพงแล้วก็ไม่อร่อย ไม่รู้ขายกันได้ยังไง
เดี๋ยวก็รู้ครับ เพราะถ้าเกิดว่าของเขาไม่ดีไม่มีคุณภาพแล้วก็เอาเปรียบผู้บริโภคแบบนี้ เดี๋ยวก็รู้กัน กรรมต้องตามสนองเขาเองนั่นแหละ
ไม่เอาไม่ชิมเอาของแบบนี้มาขายได้ยังไงอ่ะฉันไม่ชิม
อาจารย์ยิ่งสวย
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ย เอาของนี้มาขายได้ยังไงอยู่ใกล้ทะเลแท้ๆของไม่สดสักอย่างทั้งแพงทั้งไม่อร่อย
ไม่อร่อยตรงไหน
ก็ตรงมันไม่อร่อยนี่แหละ
อะทำไมไม่อร่อยตรงไหน เนี่ยสงสัยอาจารย์เนี่ยโดนร้านข้างๆเนี่ยจ้างมาทำร้ายร้านฉันใช่ไหม
เนี่ย เอาอะไรพูดฮะ เอาตาปลาพูดหรือเอาไส้ติ่งพูดฉันอาจารย์ยิ่งสวยนะยิ่งสวยยิ่งอยู่ยิ่งสวยการันตีด้วยชื่อเสียง ไม่ใช่ด้วยเงิน อ้าวลองดูให้เขาชิมก็ได้ อ้าวให้ประชาชนก็ชิมลองชิมสิคะ ชิมสิคะชิมสิคะเป็นไงคะ แล้วบอกเลยนะคะเป็นยังไงบ้าง เป็นไงคะ <laughs> ไม่อร่อย กินไม่ได้ เอาไว้ให้หมากินไหม แหกตาประชาชนอย่างเงี้ย เลิกกอง กลับ
หาเรื่องกันดีนะ ไม่อร่อยแล้วมาชิมทำไมฮะ ตามมาชิมร้านฉันทำไม
ก็จดหมายมากมายที่เข้าไปออฟฟิศฉันเนี่ย บอกให้มาชิมร้านนี้ทั้งอีเมลทั้ง เฟซบุ๊ก แต่ตอนนี้เหรอ
อะไรอะอะไรอะไร
หน้ามาทั้งนั้นไง
แล้ว
อร่อยก็ไม่อร่อยแพงก็แพง สรุปแล้ว กิ่งไม่ไล่ ทุย นี่พันอาจารย์ยิ่งสวยนะ พูดอะไรก็ต้องได้ตังค์ ถ้าด่าแล้วไม่ได้ตังค์ฉันก็ไม่ได้ด่าเลยฉันไม่ด่า ไปพวกเรากลับ
อีอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
อย่านะอย่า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  อย่าเข้ามาแล้ว
อะไรโอ้โหโหนี่นี่ยกพวก กันมาถล่มร้านฉันใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลยเอาไปเลยเว้ยเร็วเร็วเร็วลุย เอา
ถ้าเป็นเกดแก้วเนี่ย เกดแก้วจะพูดกับเขาดีๆค่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้อย่ามีเรื่องกันเลยครับ
อยู่ใกล้ๆคอยทำให้รำคาญ